เวลาเลือกที่นอนเนี่ยต้องเลือกที่นอนแบบแข็งๆอะจริงป่ะ สวัสดีครับ ผมตี๋วิวิศน์นะครับ วันนี้ผมก็พาป๊าป๊ามาม้านะครับ มาเลือกที่นอนใหม่กันที่ Dunlopillo สาขาราชพฤกษ์ตี๋เคยมีความเข้าใจว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขามีความคิดว่าเวลาเลือกที่นอนเนี่ยต้องเลือกที่นอนแบบแข็งๆอะจริงป่ะ
ใช่ก็ตอนที่ป้าเลือกที่นอนปัจจุบันนี้อยู่ก็เอาความแข็งเพราะมันไม่ยุบถ้าไปเลือกที่นอนที่มันนุ่มเนี่ยมันจะยุบทำให้หลังยังมีปวดเมื่อยหลังอะไร
มันจะยวบ อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันว่าที่นอนแข็งเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวพาป๊ากับม้าไปพบผู้เชี่ยวชาญดีกว่า ถึงแล้วป๊าม้าอันนี้พี่นัทครับเป็น Sleep Expert ของ Dunlopillo นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีนะ
เดี๋ยวพี่นัทช่วยแนะนำป๊าม้าให้หน่อยครับว่าการเลือกที่นอนสำหรับผู้สูงอายุหรือที่นอนสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยมีวิธีการเลือกยังไงบ้างครับ
ลูกค้าในความเข้าใจก็คือแบบชอบที่นอนแน่นๆแข็งๆใช่ไหมคือมันไม่เสมอไปในการรองรับตามสรีระของแต่ละบุคคลในกลุ่มของตัวที่แบบเพื่อสุขภาพจริงต้องมีการรองรับสรีระดีกว่าที่จะเป็นแข็งไปเลยในส่วนตัวของที่นอนนะครับผมจะแบ่งเป็น
แข็ง
70% ในส่วนตัวหมอนนะครับผมแบ่งเป็น 30% ผมมีอีกที่นอนรุ่นหนึ่งที่ผมจะแนะนำให้นะครับผมรุ่นนี้ครับที่นอนรุ่น Dreamlight ครับผมสำหรับตัวนี้นะครับไม่นุ่มจนเกินไปแล้วก็ไม่แน่นจนเกินไปนะครับในส่วนตัวของนี้เป็น Firma ลูกคอยนะครับเป็นตัวสปริงตัวของสปริงนะครับผมใช้เป็นซีรีส์5970นะครับตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์จากประเทศอังกฤษเลยทนทานนะครับในระยะยาวแล้วก็เสริมด้วยตัว top body care foam ครับตัวนี้เป็นแบบตัว support ด้วยแล้วก็ top บนคือต้องเป็นยางพารา
ยางพารา
ใช่
ป้ามาลองนอนเลยว่ะ
โอเคครับ
โอเค
test เลย test เลย
เดี๋ยวลอง test เลยครับผม
feeling เป็นไง
มันนุ่มแต่ว่ามันไม่ยุบอ่ะ
เขาเรียกนุ่มแต่แน่น เป็นยังไงบ้างป้ามาสำหรับการมาเลือกที่นอนกับ Dunlopillo สาขาราชพฤกษ์
รู้สึกบรรยากาศดีมากมีที่นอนให้เลือกเยอะแยะเลยแล้วก็ได้ความรู้เดิมทีเข้าใจผิดว่าถ้าที่นอนที่ดีเนี่ย
ต
ต้อ้งแข็ง
องแข็งใช่ไหม
ไม่ยุบ
มันมีวิธีการเลือกหลายแบบมากนะให้เหมาะกับสรีระของเรา
ใช่ใช่
ใช่ไหมก็ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะครับถ้าใครที่อยากจะซื้อที่นอนนะครับแนะนำให้มาที่ Dunlopillo Bed Club ทุกสาขาเลยนะครับหรือว่าที่ที่ผมมาเนี่ยก็เป็นสาขาราชพฤกษ์นะครับซึ่งเพิ่งเปิดใหม่ๆเลยนะครับและเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดด้วยและสามารถติดต่อได้ทางช่องทางออนไลน์ของ Dunlopillo Thailand นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับตี๋นะครับแล้วก็ป๊าป๊ามามาก็ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย